อาร์เน่อโชว์กึ๋นแก้หมากบอร์นมัธ กราเฟนเบิร์กเอียงขวาช่วยเทรนต์ติดตามคลิปนี้ แล้วมาเจาะฟอร์มของมิดฟิลด์ดัชไปพร้อมๆกันครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์กับอลิซงเบเกอร์เป็นลูกทีมที่อาร์เนอร์สล็อตเอ่ยชมเป็นพิเศษหลังชนะบอร์นมัธ 2-0 คอนเฟิร์มด้วยเรตติ้งเฉลี่ยของทั้งสองที่ 8.6 และ 8.3 ตามมาด้วยไรอันกราเฟนเบิร์ก 7.3 และเวอร์จิลฟานไดค์ 7.1 กราเฟนเบิร์กเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาร์เนอร์ส่งลงตัวจริงทุกนัดของพรีเมียร์ลีก มีเวลาลงสนามรวม 1,985 นาที ส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นตัวจริงถึง 7 นัดยกเว้นเกมสุดท้ายกับ PSV ไอน์โฮเฟนซึ่งความน่าสนใจเกี่ยวกับกราเฟนเบิร์กในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาอยู่ที่หน้าที่ความรับผิดชอบ อันโดนี อิราโอลาวางให้มิลอส เคอร์เคส แบ็กซ้าย และอองตวนเซเมนโย ปีกซ้าย ลงมาเล่นงานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดยเฉพาะ จนรองกัปตันทีมวัย 26 ไม่สามารถสร้าง Impact ได้ด้วยการจ่ายบอล และพบความยากลำบากในเกมรับ แจ็คลัสบีบรรณาธิการ This is Anfield ให้ความเห็นว่าอาร์เนอร์พยายามแก้ไขปัญหาด้วยการย้ายกราเฟนเบิร์กไปเล่นฝั่งขวา ในยามที่ทีมไม่ได้ครองบอลเพื่อคอยช่วยเหลือเทรนต์ซึ่งยืนยันด้วย Average Team Position ของ The Sun ที่ชี้ว่ากราเฟนเบิร์กอยู่ใกล้กับเทรนต์พร้อมยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้คอยประคองอยู่ด้านหลังด้วยอาร์เนอร์สล็อตตอบประเด็นนี้ว่าแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุบังเอิญแบ็กซ้ายของบอร์นมัธสร้างอันตรายจากการขึ้นไปเล่นในแดนหน้า และชัดเจนอยู่แล้วว่าการปล่อยให้เทรนต์ต้องต่อสู้ตามลำพังแบบ2ต่อ1กับเซเมนโยและเคอร์เคส ไม่ใช่ไอเดียที่ดีแน่ๆ แต่ถึงอย่างนั้นอาร์เนอร์เสริมว่าคู่ต่อสู้ที่ใช้แบ็กซ้ายลุยสวนเมื่อเจอลิเวอร์พูลก็สร้างความเสี่ยงขึ้นมาด้วย เพราะจะทำให้โมซาลาห์เป็นอิสระในการ transition และสามารถทำประตูได้แบบลูกที่ 2 ในนาทีที่ 75 ซึ่งมาจากการโต้กลับของหงแดง การใช้งานกราเฟนเบิร์กของอาร์เนอร์ไม่เพียงช่วยบรรเทาความเสียหายจากทางฝั่งขวาของสนาม แต่ยังลด Impact ที่เคอร์เคสและเซเมนโยสามารถสร้างได้อีกด้วย แม้แนวรุกกาหน้าวัย 25 ทำสถิติสูงสุดของทีมในการสัมผัสบอล 72 ครั้ง ในเขตโทษ 15 ครั้ง และลุ้นยิงประตู 6 ครั้ง แต่ในอีกด้านหนึ่งกราเฟนเบิร์กก็ทำผลงานป้องกันได้โดดเด่น มีสถิติเหนือกว่าผู้เล่นทุกคนในเกมนี้ ในหมวดการชนะแท็กเกิล 4 จาก 7 ครั้ง คิดเป็น 57.1%แย่งบอลคืน 9 ครั้ง ชนะการดวล 9 จาก 13 ครั้ง คิดเป็น 69.2%และจำนวน defensive actions 16 ครั้ง เคลียร์บอล 3 ครั้ง และ intercept 4 ครั้ง แต่ถึงต้องโฟกัสเกมรับมากขึ้น แต่กราเฟนเบิร์กก็ยังมีส่วนสำคัญต่อการบิวอัพและเกมรุกที่วิทาลิตี้สเตเดียม ย้อนกลับไปเมื่อต้นซีซั่น เจมี่คาราเกอร์ ตำนานลิเวอร์พูลเคยยกกราเฟนเบิร์กขึ้นเทียบชั้นกับปาตริกวิเอราตำนานมิดฟิลด์อาร์เซนอลซึ่งโดดเด่นด้านการตัดเกมและควบคุมเกม แต่แมตช์วันเสาร์ที่ผ่านมา มาร์ตินคีโอน ตำนานอาร์เซนอล พูดถึงมิดฟิลด์ชาวดัชวัย 22 ว่าไม่เพียงแต่เป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่มีพัฒนาการมากที่สุดในซีซั่นนี้ แต่ยังมีการผ่านบอลแบบฮอลลีวูดบอลของสตีเวนเจอราร์ดที่สามารถเปลี่ยนเกมได้อย่างมหัศจรรย์ ในขณะที่เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโคชื่นชมกราเฟนเบิร์กว่ามีการครองบอลที่ชาญฉลาดจากการสัมผัสบอล 69 ครั้ง จ่ายบอลแม่นยำถึง 93%แถมยังสร้างโอกาสได้อีก 2 ครั้ง แน่นอนว่ากราเฟนเบิร์กเป็นกุญแจอีกดอกที่ไขล็อกประตูพาลิเวอร์พูลเข้าไปเก็บ 3 แต้มกับเมอร์ซี่ไซด์ได้สำเร็จ และตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตไม่เพียงให้โอกาสและปลูกปั้นดาวเตะดัชให้กลายเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์เบอร์หนึ่งของทีม แต่ยังพัฒนาให้เป็นกองกลางที่ครบเครื่องอีกด้วย